ตามกันต่อเรื่องของวัดพระบาทน้ำพุนะคะ หลังจากเมื่อวานชัดเจนแล้วว่าหลวงพ่ออลงกตลาออกจากการเป็นเจ้าอาวาสวัดนี่มีหนังสือออกมา
ครับ
อย่างเป็นทางการ แล้วก็อาจจะหลายคนบอกเป็นไปตามคาดก็คือสุดท้ายการแถลงในช่วงบ่าย 2ก็ถูกเลื่อนออกไป แต่ว่าพอถึงช่วงค่ำทีมข่าวของเราโดยคุณบอลรัชตะนะคะ ก็ได้สัมภาษณ์
ครับ
หลวงพ่อเปิดใจเป็นครั้งแรกหลังการลาออกค่ะ การประชุมเมื่อวานนี้นะคะ หลวงพ่ออลงกตที่จริงๆจะต้องมาแถลงข่าวด้วยไม่ได้เข้าร่วมนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไม่ได้แถลงข่าวอย่างที่ได้นัดหมายกันไว้ แต่ว่ามีความชัดเจนว่าได้ยื่นลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสและเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีก็อนุญาตให้ลาออกโดยมีผลตั้งแต่เมื่อวานเลยก็คือ 19 สิงหาคมนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกถึงช่วงค่ำเนี่ยหลวงพ่ออลงกตตัดสินใจออกมาเปิดความรู้สึกกับสื่อมวลชน โดยที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยจำได้ไหมคุณสุชาติตันเจริญรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่วัดพระบาทน้ำพุแล้วก็คลาดกันไม่ได้เจอกับหลวงพ่อด้วยหลวงพ่อบอกที่ไม่ได้เจอกับรัฐมนตรีสุชาติเนี่ยเพราะเจ้าหน้าที่ของทางวัดให้คำตอบได้อยู่แล้วส่วนที่ตัวเองตัดสินใจลาออกจากการเป็นเจ้าอาวาสก็เพื่อให้ทุกคนสบายใจและสะดวกใจที่จะเข้ามาตรวจสอบจะได้ไม่ต้องเกรงใจบารมีของตัวเองค่ะส่วนผลการตรวจสอบทราบว่าได้มีการวางกรอบเอาไว้หลายประเด็นบางประเด็นอาจใช้เวลา
แต่ก่อนเนี่ยหลวงพ่อเดินบิณฑบาต หลวงพ่อตื่นเช้าทุกวัน 2 ทุ่มกลับวัดถึงวัด 3-4 ทุ่มทุกวัน
10 วันถึง 1 เดือน ดังนั้นหากตรวจสอบแล้วพบการบกพร่องก็ขอให้แนะนำ
หลวงพ่อไม่เคยไปค้างที่ไหนแม้แต่คืนเดียวในชีวิตเนี่ย
วัดยินดีจะแก้ไขหลวงพ่อบอกตัวเองก็ยินดีนะคะหากมีเจ้าอาวาสรูปใหม่มาปฏิบัติหน้าที่แทน
ไปค้างที่ไหนบ้างไหม มันคือโอกาสคือจุดที่เราจะพบกันเนี่ยเขาถึงเรียกว่าหลวงพ่อเนี่ยเป็นสะพานบุญ
แต่ว่าตัวเองก็ยังคงทำงานที่ทำอยู่เหมือนเดิมละค่ะอยากขอให้เห็นใจและเข้าใจหลวงพ่อ
ถ้าเธอไม่ข้ามสะพานเนี่ยเธอก็ไม่ได้บุญ ใช่ไหม แล้วถ้าเธอคือที่ผ่านมาเนี่ยทำไมหลวงพ่อ
ว่าหลวงพ่อก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง และมักจะไม่พูดอะไรมาก
มีงานเยอะก็คนนิมนต์นะลูก
ส่วนเรื่องการตั้งข้อสงสัยประเด็นเรื่องส่วนตัวของหลวงพ่อ
ตลาดนู้นตลาดนี้นิมนต์หมู่บ้านนี้นั้นนิมนต์
ยอมรับว่าไม่เข้าใจทำไมโยงกันไปได้ถึงขนาดนั้น
ทำไงลูก มันคือโอกาสคือจุดที่เราจะพบกันเนี่ยเขาถึงเรียกว่าหลวงพ่อเนี่ยเป็นสะพานบุญ
สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไปทำให้คนป่วยและคนที่หลวงพ่อดูแลอยู่ร้องไห้ค่ะ
ถ้าเธอไม่ข้ามสะพานเนี่ยเธอก็ไม่ได้บุญ
หลวงพ่อบอกทุกวันนี้ ไม่ได้ไปบิณฑบาตไม่มีกิจนิมนต์จากเดิมเคยมีงานปีละนับพันงานวันนี้หายไปเนื่องจากศรัทธาถูกทำลายอย่างย่อยยับจนทำให้ไม่มีคนมาทำบุญอย่างเมื่อวานเลยเนี่ยนะคะปัจจัยการทำบุญเนี่ย
ใช่ไหม แล้วถ้าเธอ คือที่ผ่านมาเนี่ยทำไมหลวงพ่อ
เหลืออยู่ 200 บาท
อืม
แต่วัดเองมีค่าใช้จ่ายวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า
มีงานเยอะก็คนนิมนต์นะลูก
200,000 บาทค่ะ
ตลาดนู้นตลาดนี้นิมนต์เมื่อเราไม่ได้บิณฑบาตทั้งข้าวทั้ง ปัจจัยก็ไม่ได้ไม่มีวันนี้หลวงพ่อไม่ได้สตังค์สักบาท นะ เมื่อวานได้200มีคนถวายหลวงพ่อทำบุญ แต่200เลี้ยงคน เป็นพันได้ไหม นะฝากลูกเอาไว้ วันเวลาวันหลังมาก็เอาข้าวสารมาสักคนละถุงนะลูกนะ เอาข้าวสารมาเอาข่าวไปถ้าหลวงพ่อเป็นอะไรไปเนี่ยเขาจะไปอยู่ที่ไหนเหมือนอย่างที่เธอพูด กลับบ้านเอาบ้านก็ไม่มีอ่ะ นะหรือเมย์กลับบ้านไป ใครเขาจะยอมรับล่ะมรสุมครั้งใหญ่ลูกของพวกเราวัดพระน้ำพุ นะที่มันเกิดจาก ใครหลวงพ่อก็ไม่รู้ไม่เห็น แต่รู้แต่เพียงว่านะตอนนี้เราเหมือนกับ ถูกมรสุมเหล่านี้พัด
หลวงพ่อบอกว่ามรสุมนะมันเกิดจากใครหลวงพ่อก็ไม่รู้ไม่เห็น
มีงาน
ผมว่าคุณผู้ชมมีคำตอบให้หลวงพ่ออยู่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าจริงๆเมื่อ
ค่ะ
ตลาดนั้นตลาดนี้นิมนต์
วานนี้เขาขุดประวัติหลวงพ่อกันยับเลยนะ
นี้นั้นนิมนต์
ว่าหลวงพ่อ
ที่เฉพาะคนนิมนต์
ไม่ได้จบออสเตรเลียไม่ได้จบเทพศิรินทร์ไม่ได้จบมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ค่ะ ไปโอ้โหขุดภาพเก่าๆขุดบทสัมภาษณ์เก่าๆของหลวงพ่อเนี่ยออกมาด้วยแต่ว่าหลวงพ่อก็เคยบอกแล้วว่าเคยประสบอุบัติเหตุจนสูญเสียความทรงจำไปเยอะหลายสิบเปอร์เซ็นต์อยู่นะคะ
แต่คนบางคนก็กลับ มองว่าเอ้ย
นะฮะแต่ว่าเอาเป็น
มันคือโอกาสคือจุดที่เราจะพบกันเขาจะเรียกว่าหลวงพ่อเนี่ย
ว่าประวัติที่ผ่านมาที่บอกจบนั้นจบนี้เนี่ยไม่ได้จบนะฮะ
ค่ะ
เป็นสะพาน
นะฮะส่วนเรื่องจำนวนของผู้ป่วยที่ข่าวออกไปไม่ตรงกันก่อนหน้านี้นะฮะว่าหลวงพ่อพูดว่า
เธอก็ไม่ได้บุญ ใช่ไหม แล้วถ้าเธอชีวิตเธอบุญน้อยหรือไม่มีบุญล่ะ
2,000 ไวยาวัจกรวัดบอกว่า 100 หลวงพ่อบอกว่าอ๋อหลวงพ่อ
ค่ะ
เธอจะเจริญไหมมีความสุขไหม
นับ รวมคนที่ดูแลด้วย
เพราะ
อืม
ไม่ใช่แค่ผู้ป่วยอย่างเดียว
สุขก็อยู่ที่บุญนี่แหละ
แล้วยังมีหมาแมวลิงอีก 1,000 ตัว
ความเจริญความสำเร็จก็อยู่ที่
เอ๊ะ
อ๋อ
บุญ
อันนี้หลวงพ่อไม่ได้รวมหมาแมวลิงกับคนใช่ไหมฮะ
เพราะฉะนั้นพวกเธอเป็น
แล้วก็คือลิงที่เข้าไปทำลายตึกเมตตาธรรมด้วยหรือเปล่าคะ
เหมือนเป็น สื่อสายบุญ
อ๋
ตึกก็เลยพังไงข้าว
ก็แล้วกัน
อค่ะ
ของก็เลยเสียหายนะฮะ
เธอก็ฉันเจริญนะ
ต่อมาครับ 2 ทุ่มกว่า
มีความสุขเห็นไหมลูก
หลังจากหลวงพ่อให้สัมภาษณ์เสร็จครับก็เดินทางกลับไปยังกุฏิเจ้าอาวาสไม่ได้ไปอยู่นะเพราะว่าลาออกแล้วใช่ไหม
เข้าวัดเข้าว่าไอ้นี่ลูกศิษย์เรานี่ นี่ลูกศิษย์เราเห็นไหม
ค่ะ
ไปเก็บของฮะ แล้วเดี๋ยวจะย้ายไปนอนที่กุฏิพระลูกวัด
อ๋อ
ตามหลักปฏิบัติที่ถูกต้องอันนี้โบกมือแล้วโบกมือนะหลวงพ่อไปก่อนนะแต่หลวงพ่อจะไปอย่างเดียวผมว่าไม่น่าจะได้แล้วล่ะเพราะว่ารัฐมนตรีเนี่ยเขาเอาจริงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณสุชาติตันเจริญครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะฮะสั่งขีดเส้นตาย10 วันนะฮะ ทุกอย่างต้องชัดนะครับตรวจสอบมูลนิธิที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่ออลงกตนะครับว่ามีการรับบริจาคอย่างไรใช้เงินถูกต้องหรือไม่ ตั้งข้อสังเกตว่าการที่ตั้งมูลนิธิแยกออกมาจากวัดเนี่ย
ไม่ต้องมาผ่านหมอบี
เป็นเทคนิคหรือเปล่าเลี่ยงการตรวจสอบหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีคนมาแฉแล้วนะคุณผู้ชม
ค่ะ
ไอการตั้งมูลนิธิเนี่ย
วันนี้ที่รายงานมาเนี่ยเงินมูลนิธิเหลือไม่เท่าไหร่
บางคนใช้เพื่อหลีกเลี่ยงอะไรหรือเปล่านะครับ
ก็ไป รับบริจาคเลยว่า
แล้วสั่งให้ตรวจสอบการใช้เงินสร้างสนามฟุตบอล
เขาใช้ โฆษณาแบบไหน
สร้างอาคารต่างๆ
ใช้วัดไหมใช้หลวงพ่อไหมนะครับ
ค่าใช้จ่ายหลักแสนต่อเดือนว่า
แล้วเงินนี้มันเกินของวัดหรือของหลวงพ่อไหม
มันเกินหน้าที่ของพระของวัดหรือไม่นะฮะ
ทางอำเภอทางจังหวัดเนี่ย
กำหนดกรอบเวลา 10 วัน
มูลนิธิต้องเป็นคนตรวจสอบ
แล้วสั่งตรวจสอบประเด็นอ่อนไหวด้วย
ก็คงจะต้องตรวจสอบแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรารู้แล้วว่านี่คือ
ความสัมพันธ์กับสีกา
ค่ะ
เทคนิค
ตกลงหลวงพ่อมีไหมเนี่ยภรรยาและลูกเนี่ย
คงจะต้อง มาฝากขอ
รวมไปถึงว่าคนไปขุดว่า
ว่าเดี๋ยวต้องไปหาทางแก้ระเบียบ
ก็ภรรยากับลูกก็มาดูแล
กระทรวงหรืออะไรก็แล้วแต่
กิจการในวัดนั่นแหละ
ค่ะ
มีไหม
ค่ะ
อันนี้ให้ความเป็นธรรมก่อนนะฮะรวมไปถึงที่เราขุดกันไปเมื่อวานน่ะคนขุดในเน็ตนะฮะ
ใช่ค่ะ
คุณสุชาติบอกก็ต้องตรวจสอบนะวุฒิการศึกษาจบอะไรยังไงกันแน่ให้รีบรายงานข้อเท็จจริงโดยเร็วที่สุด
อันนี้คือในส่วนของรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและเดี๋ยวยังมีฝั่งของกระทรวงสาธารณสุขที่เมื่อวานเนี่ยก็ไปตรวจสอบด้วยเหมือนกันนะคะซึ่งมีรายงานเข้ามาชัดเจนแล้วว่าวัดพระบาทน้ำพุไม่เคยจดขออนุญาตเป็นสถานพยาบาลมาก่อนเลยค่ะแล้วเพิ่งจะมาจดเป็นสถานรับดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายคือปีที่แล้วนะคะปี
ครับ ครับ
67 เท่านั้นเองแต่เปิดมาหลายสิบปีซึ่งตรงนี้ค่ะถ้าพบส่วนไหนเป็นความผิดหรือการเอาเวชภัณฑ์เอาอุปกรณ์ทางการแพทย์มาดูแลผู้ป่วยแล้วไม่ได้จดขออนุญาตก็มีความผิดเช่นเดียวกันเดี๋ยวกระทรวงสาธารณสุขก็จะตรวจสอบต่อโดยให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
คือตอนนี้มันหลายเรื่องแล้ว
นะคะ หลายเรื่องเลย
หมอบีอาจจะบอกว่าขอบคุณมาก ตอนนี้ทัวร์ย้ายที่แล้ว
ค่ะ
หมอบีก็เงียบไปเลยเหมือนกันนะฮะ
ก็จุดประกายมาจากหมอบีนะคะแต่ว่าตอนนี้มันบานปลายแล้ว
ใช่ไหมฮะแต่ว่าตอนนี้ มาถึงหลวงพ่อแล้วบางคนบอกว่าเอาแค่นี้มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิเนี่ยเอาแค่นี้ก่อน
ค่ะ เอาแค่ศีลแค่ตรงนี้ก่อนเลยนะคะเดี๋ยวเราตามกันต่อด้วยเรื่องของวัดพระบาทน้ำพุนะคะคุณผู้ชม
ใช่ไหมฮะ ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ